สวัสดีครับงานที่น้องที่เคารพทุกท่านขณะนี้ถ้าเป็นมวยก็ยกห้าแล้วนะครับทางระบอบทักษินกํกำลังจะกลายเป็นเหมือนเป็นคือฝรั่งเขาเรียกเป็นเป็ดง่อยล้องกราบกราบอยู่ในคลองไหนจะโดน ข้อหาองค์กรอิสระและศาลถึงเดินหน้าขณะเดียวกันความดื้อความด้านมันก็ทำให้บ้านเมืองนี้ไม่มีอนาคตนะครับเศรษฐกิจก็จะเริ่มจะหลอมละลายเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยระบอบทักษิณกำลังพยายามจะใช้ทุนสุดท้ายก็คือการปลุกระดมมวลชน เข้ามาคมคูคุกคามองค์กรอิสระและศาลการที่พี่น้องทั้งที่นี่หรือหน้าจอ b r ูส s k y ทีนิวส์ก็เป็นสิบล้านนะครับเราพร้อมอยู่ในที่ตั้งและแสดงออกสนับสนุนให้บ้านเมืองใช้กฎหมายเข้าจัดการกับความชั่วร้ายก็เป็นคุณอุปการอย่างยิ่งวันนี้เราจะมาดู นะครับว่าระบอบทักษิณเนี่ยกำลังพยายามที่จะปลุกระดมมวลชนเข้ามาปกป้องไข่แดงของเขาก็คือยยปูเนี่ยนะฮะคุณดอกไม้เนี่ยยังไงบ้างขึ้นรูปแล้วครับพี่น้องคงคงเคยดูเรื่องละครเรื่องคำพิพากษา รู้จักสมทรงไหมฮะในเรื่องคำพักษาเนี่ยจะมีหญิงปั้มปัป้มเบิดเป๋ดชื่อสมทรงเป็นแฟนให้ฟักนะครับบางก็มีคนสมองใสก็เอาสมทรงยิ่งรักเนี่ยมาปรากฏผมก็เลยลองแต่งคดีดูว่า oh. เมื่อสมทรงต้องคดีดต่อครับ ขอให้พี่น้องมารู้จักประวัติของสมทรงก่อนต่อครับต่อเลยครับสมทรงเป็นคนสติไม่ดีพี่น้องปั๊มปั๊มเอเป๋ปเอพี่น้องดูในรูปเนี่ยนะครับก็มีคนเก็บลูกไว้เยอะแยะนะฮะแสดงอาการไม่ปกติทางจิตเนี่ยชัดเจน นครับตั้งแต่แหกตาหลอกพระก็ยังมีนะครับภาพล่าสุดน,นั้นสมทรงสติไม่ดีต่อครับสมทรงทำบุญเท่าไหร่ก็ไม่หายให้ดูสมทรงแตกบาทสมทรงพยายามเอาเอาปินโตใส่ในบาทพระนะครับพระท่านก็เอะกูไม่เคยเห็นจะทำไงดีวะนายัดเข้าไปในบาทให้ได้ ทำบุญเท่าไรสมทรงก็ยังไม่หายสติก็ยังปั้มปั้งเบิดเปิรต่อครับสมทรงถูกพี่เชิดให้เป็นนายกครับน่าสงสารนะฮะแาก็ไม่เคยมาเล่นการเมืองไม่เคยมีบทบาทอะไรก็ถูกพี่ชายชี้ให้มาเป็นนายกนะครับดังรูปร่างหน้าตาที่เห็นนี้หน้าตาน่าเกลียดนะฮะต่อครับ เชิดให้เป็นใหญ่ในแผ่นดินขึ้นมาพูดชาวบ้านในนั่งพับเพียบใหญ่เหนือแผ่นดินเลยมสมทรงไม่เคยต่อครับแต่แย่ลูกน้องมสมทรงเนี่ยม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะฮะมีพยาปอดกุมกราม เราก็มีเหลิมนีเห็นรูปเหลิมไหมครับอันนี้ถอดรองเท้าเองไม่เป็นนะฮะต้องให้ลูกน้องถอดรองเท้าใส่รองเท้าให้ดูท่ามันไอสองตัวนี่บ้านอนาจใช้งานใช้การแล้วเกิดเรื่องทุกทีหาเรื่องมาให้ตลอดเวลาต่อครับลูกน้องอื่นก็มีหลายแบบครับเนี่ยบางตัวก็คาบดอกไม้บางตัวก็สังกะตังกินหัว บางตัวก็แอบดูลูปโปตอนประชุมสภางานการไม่ทำต่อฮะแต่สมทงก็ก็ดีใจที่ได้ไปเที่ยวสมทรงเที่ยวตั้งสี่สิบกว่าประเทศสมทรงไปเกาหลีก็แต่งชุดเกาหลีไปเมืองจีนก็แต่งชุดกีเพาของเมืองจีนทราบว่ากำลังจะไปอฟริกาก็เลยจะแต่งตัวแบบอฟริกาคือไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลย มาครับสมทรงชอบเที่ยวมากต่อครับต่อฮะสมทรงดีใจได้มีโอกาสแต่ต้องกับพี่โอบามานะฮะปิ้งปิ้งปิ้งอยู่เนี่ยหูตาดูหูตาสมทรงนะฮะต่อครับถามว่าสมทรงเป็นนายกแล้วทำงานอะไรงานหลักของสมทรงก็คือเป็นพริตตี้ของระบอบทักษิณ คอยขายสินค้าประชานิยมต่างๆที่เห็นในรูปนี่ขายแท็บเล็ตพี่น้องคะใครมีลูกเราจะแจกแท็บเล็ตให้คะ่ะพี่น้องก็มากรสามร้อยบาทขั้นตามคะ่ะอ๋อเพิ่งจบเหรคะ่ะจะมีบ้านมีช่องเอารถขันแรกเลยคะ่ะหน้าที่ทมทรงคือเป็นโปรโมชั่น เป็นพิตตีขายสินค้าให้ระบอบทักษสินส่วนอ้ำนาจริงๆอยู่ที่พี่ชายทั้งนั้นต่อครับงานสมทรงนอกจากจะทำประชานิยมแล้วเนี่ยเป็นพิตตีแล้วงานหลักของสมทรงก็คือจะต้องออกกฎหมายล้างผิดให้พี่ชายให้ได้สมทรงอยู่ชั่วคราวพอขันตาทัพประชาชนอัดเต็มที่สมทรงขายของให้ได้ ล้าทุกคนสมหัวกันแก้กฎหมายเอาพี่ชายกลับมาให้ได้เร็วที่สุดนี่คือนี้บ้านเมืองเสียนาคตเสียเวลาไปสามปีกับความเหลวไหลอนี้พี่น้องเจอรัฐบาลนี่ไม่มีคนทำงานเจอนายกที่เป็นพิตตีเจอสภาที่ไม่ทำอะไรคิดแต่จะเอาเจ้านายกลับมานี่คือสิ่งที่เราเจอต่อครับ ผลงานจริงๆไม่ไม่มีอะไรดีครับไม่มีดีคน้น้ำท่วมน้ำท่วมบอกชาวบ้านว่ายังเอาอยู่คนที่เขาน้ำท่วมเ็าทนไม่ได้เขาก็เลยโพสต์รูปนี้มาในเฟซบุ๊กบอกยังเอาอยู่เนี่ยรูปเป็นอย่างเงี้ยในชาวบ้านทนไม่ไหวนะครับนี่ผมไม่ได้แต่งเองรูปนี้ต่อครับ งานไม่ได้ผลไม่มีดีประชานิยมพาชาติล่มจมผู้คนล่มละลายข้าวเน่าเต็มกดังขาดทุนเห็นอยู่ชัดๆประมาณสองแสน 200, ล้านชาวนาเนี่ยในขอบหน้าเนี่ยนายจะดูการหน้าจะเอาตังค์ที่ไหนมาลงทุนขายแล้วจะได้ราคายังไงเนื้อเมื่อข้าวเก่ามีตังสิบสามล้านตันชุดราคาดึงมาตลอดสิบหายครับนัดลอง ชิบหายครับมันไม่ใช่แค่ว่ายังไม่จ่ายเงินชาวนานะครับอาชีพชาวนามันไม่รอดแล้วเศรษฐกิจข้าวล่มจมแล้วผู้ค้าผู้ขายต่างประเทศเขาทิ้งเราหมดแล้วจะฟื้นคืนมาได้ยังไงอันชาติล่มจมผู้คนล่มละลายต่อครับไในที่สุดผู้คนลุกฮือขึ้นขับไล่ต่อครับผู้คนกลดา นี่ผมเอาจากเฟซบุ๊ K. กเขารวบรวมคําที่สมทรงถูกดานะครับพี่น้องดูนะครับอีเหี้ยอีงโง่อีกัดง่าวอีสารเลวอีชั่วอีดยียำอีควายโอ้ยเยอะแยะไม่เคยมีนายกถูกคนเกลียดชังขนาดนี้ไม่เคยมีนายกที่คนสิ้นความเชื่อถือขนาดนี้แต่ก็ยังอยู่ต่อครับ ตอนนด้โดนคดีเข้าไปในที่สุดสมทงต้องคดีมากมายมีคดีจำนำข้าวคดีบริหารจัดการน้ำคดีเลือกตั้งโมฆะคดีกู้เงินสองล้านล้านการถอดถอนคดีจำนำข้าวคดีจัดการเลือกตั้งและคดีฆ่ากปปสที่ผ่านฟ้าสารรับฟ้องแล้วด้วยหน้าท้องสารไหมพี่น้องดูทั้ง ดูพี่ชายสมทรงทํากับสมทรงดิครับแกปั้มปั้มเป๋องให้แกโดนคดีอย่างนี้ต่อครับแทนที่จะให้สมทรงลาออกกับให้สมทรงอยู่แล้วกำลังปลุกระดมผู้คนมาในมวลชนแดงเนี่ยมาคุ้มครองสมทรงสมทรงก็ต้องเล่นบทร้องไห้ไปน้ำตาคลอไปแทบทุกวันข้ามครวนอยู่เนี่ยเรามาดูกันสิต่อครับ เขาเริ่มยังไงข้อแรกเขาเริ่มจุดสาธารณชประชาชนประชาธิปไตยล้านนาเขาสร้างภาพว่าพี่น้องชาวเหนือชาวอีสานคนภาคกลางคนภาคใต้กำลังรังแกคนภาคเหนือเราอยู่ไม่ได้เราต้องสู้จงรวมกันเข้านี่คือเทคนิคครับ แล้วดูสมหน้าสปล้านนาด้ยครับต่อฮะนี่ฮะคณะผู้บริหารคณะผู้บริหารสปล้านนาฮะน,นี้อันนี้อยู่ในเฟซบุ๊กเนี่ยวันเมื่อเช้าเนี่ฮะผมเห็นหัวลอกกากเลยก็ก๊อบเข้ามา น่ารักน่าชาังมากนะฮะต่ออย่าเห็นเป็นเรื่องเล่นๆน,น,นะครับนี่คือเทคนิคในการปลูกประดมที่น้องเสื้อแดงในภาคเหนือภาคอีสานให้รวมกันเป็นมวลชนเพราะความเกลียดชังหมู่พี่น้องเศร้าอีสานครับพี่น้องเศร้าอีสานอย่าดปเสียมัน ผู้ใดพิษผู้ใดถูกบอดองอ้างอีสานบตดองอ้างเหนือยืนขึ้นมาจะให้เขาหลอกพวกเข้าทีบบองนี่ไล่ปูบังเอาปูบังเอาทักษิณเพราะมันเลวบอแมนเพราะมันเป็นคนเหนือหรือเป็นคนอีสานนี่ครับเขาไม่ยอมยืนสู้ ถ้าทักษินถูกรกังแกไงพูดมาสิพูดมาไม่ต้องมาอ้างเหนืออ้างอีสานนี่คือความขี้ขลาดอย่างยิ่งแล้วบางอาจเอาเทคนิคจัดตั้งมลชนเนี่ยคนเราเพอมันเกลียดอะไรมันจะรวมกันมาปลุกระดมเพื่อจะแยกแผ่นดินอันนี้ถามง่ายๆตามสำนวนที่ผมชินคือเห e ี้ยไหมครับเป็นความขี้ขลาดอย่างยิ่ง เดิมทีแบ่งเป็นไ่รยเป็นอมัดมาคราวนี้แบ่งแนวลาบเป็นภาคกลางภาคใต้กลุ่มหนึ่งแล้วก็เหลือกับอีสานกลุ่มหนึ่งต่อครับต่อับคำถแถลงล่าสุดจากปากสมทรงนี่นะครับกำลังฟ้องพี่น้องเสื้อแดงว่าพวกเรากำลังถูกลังแกโดยสารและองค์กรอิสระ เอาคลิปนิดหนึ่งครับดูเป็นหลักฐานหน่อยเดียวเราอย่าใช้เครื่องหมายเ,เราจะใช้กฎหมายหรือใช้องค์กรต่างๆนั้นมาทำงานเพื่อเราจะเรียกว่าเราตัดสิทธิ์ห้ามหันกันไปคนละข้างกันเลยนะคะเราเพิ่งผ่านพ้นกับสิ่งที่เราพูดว่าเราไม่อยากเห็นความรุนแรงเรื่องของปฏิวัติแต่เราก็ไม่อยากเห็นการที่เราใช้กฎหมายหรือใช้องค์กรต่างๆในกระบวนการยุติธรรมนั้นเป็นเครื่องมือ นี่แหละครับครับกลับ, <laughs> ก,ลบกลับไปกลับไปคลิปดูคํากล่าวนะครับคํากล่าวของสมทรงเนี่ยพูดเมื่อกี้เนี่ยผมสรุปไว้เป็นยังไงกลับไปภาพนิ่งต่อฮะพี่น้องครับต่อครับต่อฮะคำกล่าวของสมทรงเนี่ย,ก,ย,ก,ำก,ยกำลังมีคนใช้กฎหมายล,ลิดรอนสิทธิ์เรา เรานะฮะพี่น้องเห็นไหมพูดเราตลอดสารมายุตธิธรรมเราทำโดยเจตนาสุจริตทำอย่างนี้เราพัฒนาบ้านเมืองไม่ได้ต่อครับอยู่ด้วยกันยากเขาใช้กฎหมายลังแกเราโหดอย่างนี้ไม่เหลือพื้นที่ให้เรายืนเลยไม่มีเมตตาเราอยากเห็นสังคมไทยมีสันธิภาพทั้งกายใจเราตลอดพี่น้อง กขาไม่สนใจแล้วครับว่าที่เขาพูดเมื่อกี้เนี่ยพวกเราจะฟังไม่ฟังที่น้องหัวเราะโหฮาั่างๆเขาไม่สนใจเขากําลังสื่อสารไปรยังพี่น้องเสื้อแดงพยายามสร้างให้เห็นว่าพวกคุณกําลังถูกลังแกสาองค์กรอิสระกําลังไล่ล่าพวกเราชินวัตรกาลังไม่รับความยุติธรรมชินวัตรจะสร้างบ้านสร้างเมืองไม่ได้เขากําลังปลุกระดมมวลชนแดงเต็มที่ นี่คือสิ่งที่อ่านได้ปรากฏได้จากคำพูดของเขาเขาประณามถึงขนาดบอกว่าเขาอยากเห็นสังคมไทยมีสันติภาพทั้งกายและใจเขาหาว่าพวกเราเนี่ยไม่มีสันติในใจและกายถามดิใครว่าเผาบ้านาเผาเมืองหมาที่ไหนยิงพวกเราตายสิบกระสบใคร ใครกันแน่ไม่มีสันติต่อครับเนี่ยตอนให้สัมภาษณ์เนี่ยแขวนสร้อยคอเป็นสัญลักษณ์สันติภาพนะครับให้เขามองตัวเองไปเป็นนางสาวสันติภาพตามสัญลักษณ์ในรูปนี้สันติภาพในสัญลักษณ์สากลเนี่ยนะครับจะเป็นการต่อต้านอาวุธนิวเคลียร์และมีสัญลักษณ์เป็นเป็นรูปแบบนี้ ผมอ่านในเฟซบุ๊กเมื่อเช้ามีคนด่ากันงนงงเขาให้รูปนี้แทนบอกไม่ใหน้นางสาวสันติภาพหรอกเป็นนางสาวนี้ต่อฮะเขาบอกไม่ใช่สันติภาพไอ้ที่แขวนเนี่ยไม่ควรจะแขวนสัญลักษณ์สันติภาพควรจะแขวนอันนี้มากกว่าต่อครับต่อฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเผยเชิญต้องอธิบายกับพี่น้องเสื้อแดงแล้วก็สู้กับการบิดเบือนของพวกชินวัตนเนี่ยก็คือว่าทําไมระบอบประชาธิปไตยต้องมีระบบนิติรัฐเลือกตั้งมาแล้วได้เสียงข้างมากแล้วทําไมต้องมีศาลทําไมต้องมีกฎหมายทําไมต้องมีองค์กรอิสระทําไม ศาลคือสิ่งขัดขวางประชาธิปไตยใช่ไหมมันกำลังการแกล้งระบบชินวัตรใช่ไหมนี่คือโจทย์ปัจจุบันในทางวิชาการต่อครับคำตอบอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องประชาธิปไตยนี่นะครับกรีกอธิบายนะครับ นักปราชญ์กรียได้อธิบายว่าประชาธิปไตยคือสภาพที่เป็นเสรีจากเผด็จการแล้วมนุษย์เนี่ย <S <S> <S เมื่อมีอำนาจไม่ว่าจะโดยเลือกตั้งโดยลดถังหรือโดยการปฏิวัติแบบเมาเจอตุงเลือกตั้งแบบฮิตเลอร์หรือแบบทักษิณเมื่อมีอำนาจแล้ว <S <S> <S จะมีแนวโน้มโดยธรรมชาติที่จะคอรับชัน ยังถึงที่สุดเหมือนกันยิ่งได้อํานาจมากที่สุดยิ่งคอร์รัปชันที่สุดเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยที่เป็นเสรีจากเผด็จการได้จริงๆเนี่ยจ,จ,จะฝากไว้ที่การเลือกตั้งเท่านั้นไม่ได้จะต้องมีกฎหมายเพื่อควบคุมมาให้อำนาจมันกำเริบเสริมพลัอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เรากำลังเจอเผด็จการจากการเลือกตั้งต่อครับ นี่ครับลำพังการเลือกตั้งเลือกไปแล้วเนี่ยถ้าไม่มีกฎหมายควบคุมไม่มีองค์กรสลาไม่มีศาลเราจะได้ทรราชเลือกตั้งบินออกมาจากหีบเลือกตั้งเพราะฉะนั้นประชาธิทิพปไตยจึงขาดนิติรัฐไม่ได้เพราะธรรมชาติมนุษย์โดยสัญาน,นั้นมันคอรัปชันมันจึงต้องมีกฎหมายเข้ามาควบคุม ต่อครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้สมทรงเนี่ยเป็นสมทรงที่น่าสงสารสมทรงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดแผ่เมตตาให้สมทรงสมทรงจงรู้ไม่มีใครเขากลนแกล้งรังแกคุณหรือใช้กฎหมายไล่ล่าคุณ กฎหมายทำงานเพื่อปกป้องประชาธิปิตยไม่ให้เผด็จการเข้ามากล้ำเกินพวกคุณลูกแก่อำนาจกฎหมายก็ต้องจัดการงบประมาณเขามีไว้เป็นงบประจำปีคุณบางอาจไปทำเป็นงบ50ปีลูกหลานในอนาคตเก็บภาษีได้มาก็ต้องเอามาใช้นี่ให้คนรุ่นเรา เพราะว่าสมทรงเอาอำนาจปัจจุบันข้ามไปใช้เงิน,นอนาคตตรงนี้สารรัฐนุนตัดสินถูกต้องแล้วครับมนุษย์แต่ละสมัยจะต้องรับผิดชอบตัวเองดูความจำเป็นของตัวเองใช้งบของตัวเองต้องจำเป็นจริงๆเท่านั้นจึงจะข้ามไปใช้ในอนาคตโดยเงินกู้ได้แต่ขอโทษพี่น้องพี่น้องรู้ไหม รถไฟความเร็วสูงแสน <c oughs> ล้านล้านกว่าที่ใส่ไว้นี่นะครับที่เมืองจีนตอนนี้จะเจ๊งแล้วครับสู้โลโคอสายลายเครื่งบินโดยสารต้นทุนต่ำไม่ได้พี <c oughs> ่น้องเชื่อไหมข่าวเมื่อบ่ายนี้ผมเช็คแล้วถูกต้องไลออนเอของอินโดนีเซียที่จะมาบินเมืองไทยเนี่ยเป็นสายการบินต้นทุนต่ำ กำลังตั้งราคาที่จะตัดราคาสายการบินโลคอสในบ้านเรากรุงเทพเชียงใหม่เท่าไหร่รู้ไหมฮะที่เขาจะตั้งไว้เที่ยวหนึ่งนะฮะสี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทแล้วหมาที่ไหนมันจะได้ขึ้นรถไฟความเร็วสูงเป็นไปไม่ได้รถ โลคอเสลายมันไม่ต้องสร้างลางมันใช้ท้องฟ้าแผนลางลงทุนโลคอสขึ้นไปไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายลุงลงังจับฐานอัดคนให้เต็มฐานเอากำไรต่อหัวต่ำแต่อัดให้เต็มลงได้ถึง400 400บาทประเทศไม่ต้องลงทุนก็เกิดการเดินทางความเร็วสูงได้โดยไม่ต้องนีนรถไฟความเร็วสูง วันพี่น้องสาลํานูลตัดสินถูกแล้วตัดสินถูกแล้วจะของบประมาณต้องเสนอเป็นเรื่องเป็นราวให้สภาตรวจสอบมีความคุ้มค่าชัดเจนมีความโปร่งใสชัดเจนมีต้นทุนชัดเจนไม่มีใครลังแกคุณสมทรงไม่ใช่การใช้กฎหมายไล่ล่าลังแกคุณเป็นการใช้กฎหมายว่า กฎหมายตัวนี้ไม่ถูกต้องขัดรัฐธรรมน,นูญใช้บังคับไม่ได้ส่วนตัวคุณจะเฮี้ยหรือเลวหรือไม่นั้นอีกเรื่องหนึง่งไม่เกี่ยวเขาไม่ได้หาว่าคุณไม่สุดริ์เขาหาว่าคุณเป็นผดะเด็จการกำเริบในอำนาจไม่คิดถึงบ้านถึงเมืองตรงนั้นต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นฮะพี่น้องบ้านเมืองได้มาถึงจุดที่ตื่นรู้แล้ว สมทรงที่น่าสงสารจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าจองเวนซึ่งกันและกันเลยทักษิณนปล่อยน้องสมทรงปล่อยน้องสมทรงเขาเถอะอย่าไปบังครับให้เขาอยู่ในตำแหน่งอีกเลยอาการกำเริบขึ้นทุกวัน จะแย่อยู่แล้วร้องห้ายอยู่ทุกวันหยุดสักทีคุณคนเดียวคุณเชิดทั้งลูกให้สุกหุ้นเชิดน้องสาวเป็นนายกหลอกเสื้อแดงพยายามสร้างภาพตัวเองเป็นผู้อุปถมัมภ์ข้าชูเขาขาดทักษิณแล้วกูตายคุณหลอกเขาออกกฎหมายนี่ระโทษว่าจะให้เขาแล้วซ่อนตัวคนเองอยู่ข้างใน เอาพวกเขาเป็นตัวประกันพี่น้องสอสอเพื่อไทยพักษินทำอะไรเคยปรึกษาคุณไหมเขาซื้อคุณแล้วเขาเอาคุณมาใส่เสื้อเพื่อไทยแล้วเขาเห็นคุณเป็นหมูเป็นหมาตัดทิ้งใจอะไรไม่เคยปรึกษาบ้านเมืองจะชิบหายทั้งหมดนี่เกิดขึ้นเพราะคนคนนี้เอาความโลภความหลงความโกรธเข้ามาในบ้านเมืองจนจชิบหายหมดแล้ว เพราะฉะนั้นสมทรงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าจองเบนขึ้นการนัก,กันเลยขอบคุณครับคุณปองคุณปอง,องเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมไปขึ้นศาลเป็นพยานปรากฏว่าทุรการศาลเขาแห่กันเอาเป่านกบีดจริงอะ แล้วก็บริจาคตังทันทีภายใน15นาทีเขารวมได้8,000บาทโโก็ขอบริจาคให้ท่านกำนันขอบคุณมากค่ะได้เก็บรวบวมค่ะช่วงนี้เราเดินทางมายาวไกลนะฮะวันนี้ก็บัตรประชาชนก็นเหนื่อยมากเขาเขาบอกผมว่าผู้ษาบนบันลังนี้ก็เป่าหนหเีดือนกันขอบคุณขอบคุณมากค่ะมหน่าสองคนพี่น้องเลยไม่อยากขึ้นศาลนะ